สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องดูแล้วรวยนะครับงวดที่แล้วก็หลุดอีกแล้วผิดแต้มเดียวอีกแล้วครับพี่น้อง งวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่นะครับให้เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้าและมีหลุดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลง สองตัวบนล่างให้นะครับแล้วก็สามตัวบนนะครับ จบในใบเดียวกันนะครับเป็นชุดสรุปนะครับ ก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ คำเตือนให้เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่ให้ไปสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณีทุกกรณีนะครับ ก่อนจะนำไปใช้ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้าและมีหลุดนะครับ ผมก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ มาดูกันเลยนะครับสองตัวบนล่างมีอะไรบ้างนะครับ ก็ว่าไปตามสูตรนะครับมาดูกันเลยนะครับ ทั้งหมดก็จะมีหกชุดนะครับ มีแปด ห้า หก สาม หก เก้า ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สามนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะ เน้นให้นะครับตัวเน้นๆให้จะมีอยู่ สามชุดนะครับเดี๋ยวเน้นให้นะครับ ชุดที่เน้นให้คือหก สามนะครับ หก เก้า แปด ห้านะครับ อาจจะมีเสียงรถวิ่งสักหน่อยนะครับ มีแปด ห้า หก สาม หก เก้าสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ คิดไปตามสูตรนะครับ เดี๋ยวไปดูสามตัวบนเลยนะครับ สามตัวกันเลยนะครับสามตัว ให้เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ สามตัวก็จะมีอยู่สามชุดนะครับ เก้า แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า แปด ศูนย์ สามนะครับ ชอบชุดไหนก็ลองดูนะครับ สามตัวชุดเน้นๆคือเก้า แปดนะครับหลักร้อยจะมีเก้ากับหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบหลักร้อยก็ไปจับเอาเองนะครับ หลักร้อยจะมีเก้ากับหนึ่งนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งนะครับ